เรื่องเด็กชายบุญมี ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและภูเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อบุญมี เขาเกิดมาพร้อมกับความพิการ ไม่มีขาทั้งสองข้างตั้งแต่แรกเกิด แม้จะขาดสิ่งสำคัญที่คนอื่นมี แต่บุญมีไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขามีจิตใจที่เข้มแข็งและซื่อสัตย์ต่อตัวเองเสมอ บุญมีอาศัยอยู่กับแม่ที่รักและห่วงใยเขาเป็นอย่างมาก แม่ของเขาต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็น เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูบุญมี แม้จะยากจน แต่แม่ของเขาพยายามหาทุกวิถีทาง เพื่อให้บุญมีได้เรียนหนังสือ และใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆ บุญมีรู้ดีว่าแม่ของเขาต้องเหนื่อยยากแค่ไหน เขาจึงตั้งใจเรียนและพยายามช่วยเหลือแม่ทุกอย่างที่ทำได้ แม้จะไม่มีขา แต่บุญมีไม่เคยย่อท้อ เขาใช้มือทั้งสองข้างของตัวเอง คลานไปมา และฝึกฝนจนสามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว แต่งตัว หรือแม้แต่การเดินทางไปโรงเรียน บุญมีไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าเขาทำได้ด้วยตัวเอง วันหนึ่ง ขณะที่บุญมีกำลังเดินทางกลับจากโรงเรียน เขาเห็นชายคนหนึ่งทำกระเป๋าเงินตกโดยไม่รู้ตัว บุญมีรีบคลานไปหยิบกระเป๋าเงินขึ้นมา แม้จะยากลำบาก แต่เขาก็พยายามตามหาชายคนนั้น เพื่อคืนกระเป๋าเงินให้ ชายคนนั้นรู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์ของบุญมี และต้องการให้รางวัลแก่เขา แต่บุญมีปฏิเสธอย่างนอบน้อม เขาบอกว่า ผมแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองครับ เรื่องราวของบุญมีแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมในความซื่อสัตย์และความพยายามของเขา แม้จะไม่มีขา แต่บุญมีพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้ให้ยอมแพ้ เขายังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะเป็นคนดีของสังคม หลังจากวันนั้น ชายคนที่บุญมีคืนกระเป๋าเงินให้ กลับมาหาเขาอีกครั้ง เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าของโรงงานเล็กๆในเมืองใกล้เคียง และต้องการช่วยเหลือบุญมีกับแม่ของเขา เขาเสนอให้บุญมีได้เรียนต่อในโรงเรียนที่ดีขึ้น และให้แม่ของเขาได้ทำงานในโรงงานด้วยค่าจ้างที่เหมาะสม แม่ของบุญมีรู้สึกซาบซึ้งใจมาก และบุญมีก็รู้สึกว่าโชคชะตาเริ่มเปิดโอกาสให้เขา แต่บุญมีไม่เคยลืมความพยายามของตัวเอง เขายังคงตั้งใจเรียนและช่วยเหลือแม่ทุกวัน แม้จะมีคนมาช่วยเหลือ เขาก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง บุญมีเริ่มฝึกเขียนหนังสือด้วยปาก เพราะเขาอยากพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ถ้าเขาตั้งใจ วันหนึ่ง โรงเรียนของบุญมีจัดงานประกวดเขียนเรียงความเรื่องความฝันของฉัน บุญมีตัดสินใจส่งเรียงความเข้าแข่งขัน เขาเขียนด้วยปากของตัวเอง บรรจงถ่ายทอดความฝันที่อยากเป็นครู เพื่อสอนเด็กๆให้มีความเข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิต เรียงความของบุญมีทำให้ครูและเพื่อนๆประทับใจเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ เมื่อเวลาผ่านไป บุญมีเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาสามารถสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้ด้วยคะแนนที่ยอดเยี่ยม และในที่สุด ความฝันของเขาก็เป็นจริง เมื่อเขาได้เป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาไม่เพียงสอนหนังสือ แต่ยังสอนให้เด็กๆรู้จักความซื่อสัตย์ ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะมอบความยากลำบากมาให้แค่ไหน เราก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้ ด้วยความซื่อสัตย์และความพยายาม ชีวิตไม่ได้มีไว้ให้ยอมแพ้ แต่มีไว้ให้ต่อสู้ และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเสมอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ